สวัสดีจ้า อีคิวน้อยกับป้าอ้อยสวัสดีเนาะค่ะ เมื่อวานนี้เชฟอ้วนรดน้ำต้นไม้เนาะค่ะเนาะ รดน้ำต้นไม้กอข่าตะไคร้เฮาก็ขึ้นใบสวยแล้วเนาะค่ะ เชฟอ้วนเพิ่นต่อปั๊มน้ำลงแล้วเด้อจ้ะ รดน้ำต้นไม้ต้นมะพร้าว เบิ่งเพิ่นเอาแกบเอาอีหยังไปลงเกาะกลางต้นมะพร้าว มื้อนี้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนก็ว่าสิพากันเอาชะอมลงเนาะจ้ะ ปลูกชะอมกัน พุ้นน่ะ ใบตะไคร้ติดเบิดละ งามแล้วเนาะจ้ะ โอ้ย น้องหมาทั้งหลายแหล่พุ้นน่ะ มีแต่โตขี้ดื้อ ผู้ใหญ่บ้านประกาศ ผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าเขาเจ้าจะมาเฮ็ดอันนั้นเนาะค่ะ ล้างท่อน้ำประปา เบิ่งกอข่ากำลังป่ง นี่จ้ะ เพิ่นกำลังขึ้น กำลังป่ง อันหน่อน้อยๆ เพิ่นกำลังขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวอีกสัก 2 เดือน 3 เดือน ป้าอ้อยคิดว่า ผลการปลูกของเราก็จะสวยกว่านี้เนาะจ้ะ <laughs> ก็จะสวยกว่านี้ แม่บอกว่าแม่เอาปุ๋ยมา เอาไว้หม่องใด คือบ่เห็น นี่เนาะค่ะ ปั๊มน้ำเขาเอาไว้ตรงนี้ ที่แรกเอาไว้ตรงสระใหญ่ บัดทีนี้มัน <laughs> ไม้มันสักบ่ได้ มันล้ม เชฟอ้วนก็เลยเอาย้ายมาใส่ข้างบนตรงคลองนี้เนาะค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก น้ำมันออกแฮงอยู่ค่ะ แต่มื้อนี้สิไปซื้อท่อใหม่ ซื้อก๊อกใหม่ ก๊อกวาล์วน้ำว่าซั่น เชฟอ้วนว่า เดินท่อบ่เบิดบ่แล้วดอกจ้ะ เพราะว่าบ่อ้อมฮอดบ่อ ท่อ 25 เส้นไม่อ้อมบ่อเลย ท่อน้ำบ่พอ ต้องไปหาท่อน้ำใหม่ หลุมพวกนี้ป้าอ้อยเดี๋ยวสิไปเอาชะอมมาปักเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อมะละกอมา ไปซื้อมะหุ่งมาเนาะค่ะเนาะ ซื้อมะหุ่งมาแปดต้นเนาะ แล้วก็พวกต้นมะเขือ พวกต้นมะเขือ ต้นแคเนาะจ้ะ นี่ปลาเชฟอ้วนทำไมเห็นตัวเดียวล่ะ เพิ่นเฮ็ดไอ้หม่องอยู่เพิ่นเนาะจ้ะ ปลานี่เพิ่นเฮ็ดถ้ำ เป็นขุมอยู่หม่องเพิ่นนอนกัน อยู่ฝั่งทางพุ้น คลองฝั่งทางพุ้นเนาะค่ะ น้ำแห้งลงเลยนี่จ้ะ ทำไมเหลือแค่ตัวเดียวล่ะปลา เขามาตกเอาไปกินแล้วบ่ <laughs> ปลากะลึงคนลึงคนจ้ะ ว่าแต่คนย่างมา ว่ายออกมาหาโลด น้ำแห้งลงหลายเติบเลยนี่จ้ะ แต่ก่อนกันมันอยู่ข้างบนพุ้นเนาะค่ะ แต่ป้าอ้อยคิดว่ามันบ่แห้งเบิดดอกจ้ะ เผื่อฝนตกมานี่ก็เต็มอีก ปลาเห็นตัวเดียว หมูไปไหนล่ะ หาเพื่อนไม่เจอ เมื่อวานนี่หมาเห่าเนาะค่ะ ตอนช่วงประมาณทุ่ม ป้าอ้อยแฮงย้านอันนี้พวกขี้ขโมยขี้หยูกขี้ยา มาลักเอาปั๊มไปขาย <laughs> ย้านไปหมดแล้วเนาะค่ะ คนซุมื้อนี่ขี้ยาหลายหลาย ป้าอ้อยเห็นแล้วป้าอ้อย โอ้ย ปานใดสิเบิด พุ้นน่ะ ป้าอ้อยนั่งเบิ่งเขาเจ้าขายรั้วเนาะจ้ะ รั้วเหล็กอะนะ เหล็กแบบที่เขาเจ้ากั้นอยู่บนทางด่วนบนอันนั้นน่ะจ้ะ ป้าอ้อยอยากได้ อยากได้ แต่ป้าอ้อยลองโทรไปสอบถาม ไร่หนึ่งงบประมาณ 50,000 กว่า ป้าอ้อยหงายหลังตึมเลย <laughs> ป้าอ้อยนึกว่ามันสิบ่แพงปานใด ว่าสิเอามาล้อมขอบสระ ตั้งแต่เฮือนเฮาลงมานี่ มัน 3 ไร่กว่าเนาะจ้ะ สิบ่เบิดเป็นแสนกว่าพุ้นบ่ เผื่อเทคานปูนอีก ป้าอ้อยเลย เฮ้ย รอถูกรางวัลก่อน <laughs> เฮ้ย อยากได้รั้วแบบงามๆ เนาะจ้ะ สิได้ใช้รั้วเหล็กหนามหมากจักบ้านเฮาแหละ เอิ้นหนามหมากจักเนาะจ้ะ ขึงคือเก่าแล้วเนาะค่ะ ม้วนหนึ่งก็ 1,000 กว่าบาท <coughs> เบิดนี้ก็สิประมาณหมื่น เบิดประมาณหมื่น หมื่นกว่านี่แหละ เผื่อเสาอีก เสาก็ต้นละ 100 ประมาณหมื่นกว่าเนาะค่ะ เอาตามเฮามีตามงบประมาณ <laughs> เฮ้ย ค่อยๆเฮ็ดเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่มีทุน โอ้ย แดดพุ้นน่ะ แม่ลาล่าไปเข็นเอาฟืนแต่เช้านี่ค่ะ เพิ่นไปเอาปุ๋ยมาให้ป้าอ้อย ไว้ปลูกชะอม มันบ่เห็น ก็เห็นกระสอบเดียว แม่คือว่าได้สาม โอ้ ผู้ เพิ่นเอานอนไว้พุ้น เพิ่นไปเอามาแต่ทางใด <laughs> สามกระสอบ กระสอบหนึ่งอยู่นี่เนาะจ้ะ อีกสองกระสอบพู้น เพิ่นเอานอนไว้พุ้น จ่อยๆน้อยๆนี่เฮ็ดเวียกดีขนาด ป้าอ้อยยังสู้เพิ่นบ่ได้เด้ สู้แม่บ่ได้อีหลีเฮ็ดเวียกนี่ ไปเมื่อยเมื่อย จ่มเมื่อย ป้าอ้อยบอกให้เซา เพิ่งไปเข้าน้ำเกลือมา บ่เซาค่ะ เมื่อวานนี้ซื้อปลาทูตัวใหญ่ๆมา ตัวละ 50-60 บาท เอามาทอดแล้วก็ตำน้ำพริกกะปิให้กิน บ่กิน บอกบ่อยาก กินกับหยัง FC ฮู้บ่คะ กินกับหมากมี่สุกกับหมากสีดา โอ้ย ยายเฒ่าเอ้ย ป้าอ้อยว่า เฮ็ดแนวกินดีๆ เอาปลาใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ มาเฮ็ดให้กินก็บ่กิน ต้นมะพร้าวก็กำลังผลิแทงใบขึ้นใหม่เนาะค่ะ เฮ้ย เริ่มไปเรื่อยๆ เชฟอ้วนตอนนี้อยากได้คอกไก่ ไปถามงบประมาณเฮ็ดคอกไก่ ป้าอ้อยเลยว่า อย่าฟ้าว ป้าอ้อยยังบ่มีเงิน หน้าบุ๋ยอยู่ <laughs> คอกไก่ก็สิบ่ประมาณ 20,000 เนาะจะเฮ็ดนะ ก็เลยบอกเพิ่นอย่าฟ้าวหลาย ป้าอ้อยว่า คอกไก่ว่าสิเลี้ยง เลี้ยงอยู่ทางกอไผ่พุ้นเนาะค่ะเนาะ ทีแรกป้าอ้อยว่าสิเลี้ยงอยู่นี้ เพิ่นละว่าแล้วมันใครจะเฝ้า เรายังไม่มีเถียงนา รั้วอะไรเราก็ไม่มี เพิ่นย้านไก่เพิ่นเหี่ย เพิ่นว่า ถ้าเถิบขึ้นไปหั้น เพิ่นยังว่าเปิดประตูออกมา เห็นเพิ่นเนาะ ป้าอ้อยก็คิดบ่ถึงเนาะจ้ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาเอาดินถมสองไฮ่อันนี้แล้ว เฮ็ดคอกไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู โอเคเลย ป้าอ้อยคิดบ่ถึงตอนนี้ ตรงนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าที่แรกคิดว่าสิเฮ็ด พอหน้าน้ำ น้ำมันขึ้นมาเนาะค่ะ ปลูกผักพาย ปลูกผักกั้นจองใหญ่บ้านเฮาหั้นนะ ป้าอ้อยเห็นในติ๊กต็อกเขาเจ้าปลูกขาย รายได้ดีๆ เฮ็ดนาก็ได้เนาะจ้ะ สองไฮ่อันนี้ เมื่อวานนี้เชฟอ้วนหดต้นมะพร้าวบ่ทันเนาะจ้ะ มืดก่อน หดได้แต่ทางพุ้น เบิ่งเพิ่นเอากล้วยมาปลูกให้ป้าอ้อย สิคืนบ่บุ น้ำแห้งอันนี้ น้ำแห้ง ต่อสายไฟลงมานะคะ ผักแม่ก็กำลังขึ้น กำลังงาม ค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะ สำหรับคลิปนี้เบิ่งแสงแดดตอนเช้าของเรา อันนี้ 6 โมง 6 โมงเช้า อีคิวน้อย ไปแล้ว ป้าอ้อยกับน้องอีคิวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีครับ <laughs> ป้าอ้อยสวัสดี FC ทุกคนจ้า